เรายังเกาะติดในเรื่องของภาษีนำเข้าสหรัฐ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าภาษีทรัมป์นะคะ ไทยเราเนี่ยจะสู้คู่แข่งในอาเซียนได้ไหม ในฐานะที่เป็นเพื่อนบ้านของเราเนี่ยหลายคนบอกว่า เอ๊ะ เราจะสู้ได้หรือเปล่านะ แล้วถ้าเราเนี่ยไม่เร่งปรับตัวเนี่ย ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจไทยและปากท้องของทุกๆคนเนี่ยจะมีอะไรอย่างไรบ้าง ไปพูดคุยกับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัจพิศาลวานิช อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจระหว่างประเทศและอาเซียนนะ วันนี้ก็คุยกับตัวจริงเสียงจริงนะ เราไปสวัสดี พูดคุยกับท่านดอกเตอร์อัจกันเลยนะคะ ดอกเตอร์อัจคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดรนงนาถครับ
สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ อาจารย์ที่มา
ด้วยความยินดีครับ
แชร์ไอเดียและก็วิเคราะห์ให้ฟัง เริ่มต้นกันที่ อาจจะฟังมุมมองอาจารย์อีกรอบหนึ่งนะคะว่า
ครับ
ในภาพรวมสถานการณ์เนี่ยภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อ่า
คือมีมีสินค้ากลุ่มใดบ้างที่กระทบหนักๆเลยค่ะ อาจารย์เอาเฉพาะหนักๆค่ะ
คือจริงๆก็ก็หนักทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราส่งทั้งสินค้าอุตสาหกรรมและสินค้าเกษตรไปสหรัฐอเมริกา นะครับมันหนักๆถ้าเป็นหนักๆก็ผมคิดว่าในความหมายหนักๆเนี่ยก็คงจะเป็นสินค้าเกษตร
ค่ะ
เพราะว่าเกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็กลุ่มที่เป็น
อืม
เอส เอ็ม อี
ค่ะ
ใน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 ที่เราส่งออกไป อเมริกาเนี่ยมูลค่ามันประมาณสักสองหกหมื่น
อ่าฮะ
สามพันสามร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
ในนั้นมันต้องคลี่ออกไปนะครับว่าเป็นสินค้าอะไรบ้าง สินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สินค้าที่เป็นสินค้าเกษตรประมาณสินค้าเกษตรและเกษตรแปรรูปประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะนะคะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องแยกออกเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นอุตสาหกรรมเนี่ย มันเป็นสินค้าที่ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นสินค้าที่เป็น ทุนต่างชาติที่เข้ามาตั้งโรงงานในประเทศไทย อ่าแล้วก็อีกประมาณทัก เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นสินค้าของรายใหญ่ ที่เหลือก็เป็นกลุ่มของ เอส เอ็ม อี ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ในกลุ่มสินค้าที่เป็นอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่า กระทบหนักก็คงจะเป็นเกษตรสินค้าเกษตรที่เราส่งเข้าไปก็จะเป็นข้าว ผลไม้
ค่ะ
ข้าวนะครับผลไม้ ถ้าเกษตรแปรรูปก็จะเป็น ยางและผลิตภัณฑ์ยางเช่น
อือหือ
มือยาง
ค่ะ
ล้อรถยนต์นะครับ ผลไม้แห้ง แล้วก็อาหารทะเลแช่แข็ง นะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรและก็ เอส เอ็ม อี โดยตรงนะครับที่คาดว่า
อ่ะ
น่าจะได้รับผลกระทบ นะครับคราวนี้การวิเคราะห์เรื่องนี้เนี่ยมันต้องผมคิดว่าเราอย่ามองมิติเดียวว่าเราแบบส่งสินค้าไป
ค่ะ
อ่าส่งที่สหรัฐแล้วก็สหรัฐเก็บ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ต้องดูประเทศเพื่อนบ้านเหมือนกันเช่นเวียดนามเจอส่งเข้าไปเจอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ามาเลเซียเจอ สิบเก้า อินโดนีเซียก็เจอ สิบเก้า ฟิลิปปินส์ก็เจอ สิบเก้า จริงๆก็สิบไอ้กลุ่มกลุ่ม
ค่ะ
สิบเก้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นอกจากอาเซียนแล้วก็จะมีปากีสถานเข้าไปด้วยนะครับ
ก็อยากจะฟังอาจารย์วิเคราะห์ในประเด็นนี้แหละค่ะว่าแม้ว่าภาษีของเรากับเพื่อนบ้านเนี่ยก็เรียกว่าเท่ากันนะนะมีแต่เวียดนามอะที่สูงกว่านิดนึงอ่ะดูแล้วแบบเท่ากันหมดแต่ว่าเรื่องของ
ใช่
ความขีดความสามารถในการแข่งขันอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเราจะสู้ประเทศเพื่อนบ้านเราได้มากน้อยแค่ไหนยังไงคะอาจารย์อยากฟัง
ผมคิด
นี้เลยค่ะ
ผมก็สองกลุ่มนะท่านฟังครับดรครับก็คือเวียดนาม
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราสิบเก้า
ค่ะ
เราสิบเก้าก็จะมีเพื่อนร่วมทางกับเราก็คือมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ปากีสถานนะครับเอาเอาเวียดนามก่อนนะครับ
ค่ะ แล้วก็ แล้วก็เขมรด้วยนะคะกัมพูชา
เขมรถูกต้องครับเขมรด้วยเขมรด้วย นะ
ค่ะ
แหมลืมเขมรไปได้ยังไงนะ
ห้ามลืม
ไทยไทยเขมร
ทำไว้เลยสำหรับประเทศนี้เนี่ย
ใช่ใช่ต้องต้องจำเลยประเทศนี้ต้องจำเลยนะไทยเขมรมาเลเซียอินโดฟิลิปปินส์ปากีสถานเนี่ยประมาณหกประเทศเนี่ยสิบเก้ากลุ่มสิบเก้าเปอร์เซ็นต์วันนี้วันนี้ผมวิเคราะห์เรื่องของเอ่อเวียดนามก่อน
ค่ะ
<coughs> เวียดนามเนี่ยเรายี่เวียดนามเขาเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไทยสิบเก้าก็ต่ำกว่าเขาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับเอ๊ะมันน่าจะได้ประโยชน์จากการที่ส่งเข้าไปขายในสหรัฐ
ค่ะเพราะว่า
เวียดนามยี่สิบ
เราต่ำกว่าใช่ไหมคะอ่า
ถูกต้องแต่ผมคิดว่าต่ำเนี่ยมันมันต่ำแบบไม่มีนัยยะสำคัญทางสถิติ
ไม่มีเลยค่ะอ๋อ
เพราะอะไรครับเพราะมันน้อยเกินไป
น้อยเกินไปค่ะ
น้อยเกินไปน้อยเกินไปเนี่ยแล้วยังไงล่ะน้อยเกินไปก็เพราะว่าเหตุผลมันคำว่าน้อยเกินไปเนี่ยเพราะว่าสินค้าเวียดนามที่ขายแล้วที่ส่งไปขายในอเมริกานะเหมือนประเทศไทยทุกอย่างเลย
อ๋อเหรอคะ
อุตสาหกรรมเกษตรเหมือนกันหมดเลย
โอ้
และที่ที่เราผมคิดว่าไม่ได้เปรียบเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าราคาสินค้าของเวียดนามที่ขายในอเมริกามันถูกกว่าสินค้าไทย
ถูกกว่าเราใช่ไหมคะเอาแล้ว
ถูกต้อง
แล้วคือมันเป็นโอเคสินค้าเหมือนกัน ก็แต่ว่าราคาถูกกว่าเราแล้วคุณภาพล่ะคะ
อ่ะคุณภาพเนี่ยบางแล้วแต่บางบางรายการสินค้า
อ่า
อ่ะดรจะมองทางไหนล่ะถ้าเป็นเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ อ่าฮะ
ผมคิดว่าเท่ากัน เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มันก็มาจากญี่ปุ่นมันก็มาจากเกาหลีเหมือนกัน
อืม ต่างชาติคุณหรือเปล่า
มันก็ไปแข่งกันเอง
มันก็เป็นโตจิบ้าโซนี่อะไรเหมือนกันนะ
<laughs> ใช่มันก็เหมือนกันไอเอ่อ AirPods นะ iPhone พวกเนี้ยเอ่อ Apple Watch เนี่ยนะครับมันก็มันก็เหมือนกันนะ
เหมือน กัน แต่เขาทำได้ถูกกว่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องเพราะว่าต้นทุนการผลิตของเขาเนี่ยเอ่อต้องแยกเวลาเราพูดถึงต้นทุนการผลิตเวียดนามเนี่ยผมจะแยกเป็นสองส่วนก็คือต้นทุนการผลิตที่เป็นค่าจ้างของเขาเนี่ยจะถูกกว่าค่าจ้างไทยประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ โอ้เยอะอยู่นะคะ
เยอะครับนะเยอะอยู่ครับของเราก็ประมาณเท่าไหร่ละหมื่นหมื่นบวกใช่ไหมหมื่นสองหมื่นห้า นะ
ค่ะ
ของเวียดนามก็ประมาณต่ำกว่าหมื่นประมาณสักเก้าพันนะ แต่ถ้าเป็นโซนโซนด้วยเขาแบ่งเป็นสี่โซนยิ่งโซนต่ำยิ่งโซนที่เป็นไกลๆก็จะถูกกว่านี้อีกอันนี้โซนที่เป็นสูงก็จะเป็นอยู่สักหมื่นบาทเนี่ยก็อยู่ในในโฮจิมินห์แล้วก็ในฮานอย
แต่ว่าอยู่ในเมืองใหญ่นะคะอาจารย์
ใช่เพราะฉะนั้นก็คือว่าค่าจ้างจะ ไทยจะแพงกว่าเวียดนาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ต้นทุนพลังงาน ต้นทุนพลังงานก็คือน้ำมันและไฟฟ้า รวมแล้วเนี่ยเวียดนามถูกกว่าไทยอีกสิบเปอร์เซ็นต์
นะคะ ค่าไฟถูกกว่าไทยสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่แค่ค่าไฟอย่างเดียวคือพลังงานทั้งหมดเลย
อ่า ด้วย
ค่าแก๊ส
น้ำมันนะน้ำมันอ่ะ
อ่า
น้ำมันใช้สำหรับขนส่งสินค้าไปจากโรงงานไปท่าเรือนะครับไฟฟ้านะครับไฟฟ้าก็ถูกกว่าไทยนะ
น้ำมัน อืม อย่างนี้ ด้านโลจิสติกก็ต่ำด้วยสิคะเพราะว่า
อ่าถูกต้องถูกต้องครับ
อ่า
ค่าไฟของเขาเนี่ยเขาถูกกว่าไทยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าในกรณีของเอ่อแผงโซลาร์เซลล์ในพลังงานแสงอาทิตย์เขาเปิดเสรี เขาเปิดเสรีหมายความว่าคือเอ่อด็อกเตอร์ด็อกเตอร์มีที่อยากจะทำโซลาร์ฟาร์มเพื่อจะขายกับโรงงานด็อกเตอร์
อ่ะ ค่ะ อืม
ไปอยู่เวียดนามเนี่ยสบายเลยจะขายโรงงานไหนก็ได้แต่บ้านเราไม่ได้ถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
เราต้องขายกับภาครัฐก่อน
ใช่ใช่นี่เราไปผูกสัญญาคนไว้ไงแค่ยังไม่ได้สักทีเนาะ
ใช่ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นของเขาก็จะมีเอ่อปริมาณการผลิตไฟฟ้าสะอาดนี่เยอะผมมีสมมติผมมีที่ผมก็ไปทำแล้วก็ขายกับโรงงานที่พี่ที่ใกล้ที่ผมใครใครค้าค้าค้าเลยในเวียดนามเรื่องไฟฟ้าราคามันก็ต้องลดลงสิลดลง
ค่ะ อ่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่ามันเรียก
ลดลง
ว่ามันมีความแข่งแข่งขันที่อาจจะใกล้ๆกับสมบูรณ์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถูกมันก็มันเปิดเสรีไฟฟ้าโซลาร์เซลล์อะ
ต่อ ค่ะโอ้
ใครอยากจะทำค้ายังไงก็ค้าได้เลยไม่รัฐบาลเปิดอิสระ
เขาเรียกว่า นะ เขาก็เรียกว่ามีการวางแผนนะคะในการทำให้เขาเรียกว่าสินค้าทุนเนี่ย มันในสินค้าทุนเนี่ยต่ำใช่ไหมคะก็คือ
ใช่
ค่าพลังงานเอยอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นสินค้าทุนที่สำคัญ
ถูก
การ
ถูก
ธุรกิจโอ้
เพราะนั้นก็จะเป็นเสน่ห์ซึ่งจะเป็นเสน่ห์ของเขาในเวลาส่งออกไปต่างประเทศก็คือราคาถูกและเป็นเสน่ห์ของเขาในการที่จะดึงทุนต่างชาติเข้ามาในบ้านเขา ใช่ไหมครับค่าจ้างก็ถูก
อ๋อ ใช่
ค่าน้ำมันก็ถูกค่าไฟก็ถูก
ค่ะ ค่ะมีอะไรถูกอีกไหมคะอาจารย์
ก็เอ่อก็มีความพร้อมทางด้านแรงงานนะครับ
แรงงานอ๋อคนหนุ่มสาวเขา
แรงงานเขาเนี่ยมีกำลังแรงงานอยู่ห้าสิบล้านคนนะ
ห้าสิบล้านโอ้โห
จากประชากรร้อยล้านคนนะเขามีแรงงานอยู่ห้าสิบล้านคน
เขาก็ไม่ต้องมาแบบง้อกัมพูชาลาวอะไร
อ่าถูกต้อง
เออบ้านเราเนี่ยต้องแหมเมียนมา
<laughs> ไม่ต้อง
กัมพูชาลาว
ลาวอ่า
เลย
ใช่มันเราก็ง้อนะเออน้องอย่าไปนะน้องทำงานบ้านพี่เถอะนะถ้าคนพวกนี้ไปก็ไม่รู้ใครจะทำงานความสะอาดบ้านไม่รู้จะใครจะไม่มีใครเก็บทุเรียนให้เราเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอันหนึ่งของประเทศไทยนะครับเวียดนามไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องนี้
อืม ใช่ โอ้
แรงงานพร้อมไม่และพร้อมด้วย
คนหนุ่มสาวเต็มบ้าน อืม
หนุ่มสาวด้วยครับ
อืม
หนุ่มสาวด้วยครับแล้วหนุ่มสาวพวกนี้นะครับเขามีไฟนะครับเขามีไฟเขามีเป้าหมายเขามีแรงบันดาลใจที่อยากจะ
อันนี้มันมามาจากเรื่องของสัญชาตญาณเลยหรือเปล่าคะเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่แบบคือมันต้องทัฟเพราะว่าผ่านอะไรมาเยอะแยะในสงครามสง
ใช่ เขาก็อยากจะ
อยู่ดี เอ็น เอ เลยใช่ไหมคะอาจารย์
เขาขยันมากครับเป็นเป็น ดี เอ็น เอ เลย
โอ้
ด็อกเตอร์ผมคิดว่าผู้หญิงนะผู้หญิงเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
แข็งแกร่งกว่าผู้ผู้ชายผู้ชายด้วยซ้ำไปนะ
เหรอคะ
คนที่เก็บขยะที่เวียดนามเนี่ยเป็นผู้หญิงนะ
เหรอคะโอ้
ใช่ที่รถเก็บขยะบ้านเราเห็นไหมจะมีผู้ผู้ชายโหนมาแล้วเก็บเก็บเก็บขยะหน้าบ้านในหมู่บ้านเราเนี่ย
ค่ะ ฝรั่ง เลยอืม
ที่นู่นผู้หญิงทำนะครับ
โอ้ เพราะ
เข้มแข็งทะมัดทะแมงมากเลยนะครับ
ผู้ อืมผู้หญิงเขา
เออ
นะคะ
ใช่ใช่
เปอร์เป็น superwoman เลยนะคะ
ใช่ใช่เพราะนั้นเพราะนั้นเนี่ยค่าจ้างถูกค่าไฟถูกแรงงานมีไฟมีพลังที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยากจะมีฐานะที่ดีขึ้นแล้วก็อยู่ในช่วงหนุ่มสาวมันมีแรงขับเคลื่อนเยอะ
อืม
แล้วก็บวกกับเรื่องของนโยบายของประเทศของเขาเนี่ยนะครับชัดเจน
ค่ะ
ห้าปีทำนโยบายนี้ห้าปีต้องเสร็จ ทำตามกรอบนี้ต้องเสร็จ
อืม
นะครับเพราะนั้นนี่คือเสน่ห์ของเขาที่ทำให้เขาพัฒนาขึ้นมาไกล
อืม
ดรครับผมคิดว่าเนี่ยในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย จี ดี พี ของเวียดนามเนี่ยมันห่างกับประเทศไทย จ่อกอหอยไทยอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นี่เราประมาณสักห้าหมื่นห้ามาขอไปห้าแสนสองหมื่นล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐห้าแสนสองหมื่นล้านเหรียญเวียดนามตอนนี้แตะห้าแสนล้านเหรียญแล้ว
อ้าว
เมื่อก่อนห่างกันประมาณสักร้อยเหรียญร้อยล้านเอ่อแสน
โอ้
เอ่อประมาณแสนแสนเหรียญน่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เหลือประมาณสัก ต่างประมาณหลักหลักหมื่นเหรียญละหลักหมื่นล้านเหรียญแล้ว
โอ้ เรียกว่าจี้
จอคอหอยมันนะ
จี้ตามหลังจี้จี้ก้น <laughs> เออ
ถูกต้องผมคิดว่าภายในเอ่อสามถึงห้าปีนี้แซง
โอ้
ผมว่าสามถึงห้าปีนี้แซง เพราะมันมันตัวเลขมันมันห่างกันมาเรื่อยๆห่างห่างเรื่อยๆนะครับ
จี ดี อ๋อ
เพราะฉะนั้นโอเคพอเราเราเขามีต้นทุนในการผลิตที่ถูกกว่าไทย ทั้งเรื่องของพลังงานทั้งเรื่องค่าจ้างบวกลบคูณหารแล้วเวลาไปโค้ดราคาในสหรัฐอเมริกาเนี่ยปรากฏว่าถูกกว่าไทยห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
แล้วแต่สินค้า
ค่ะ
แต่ดรถามดีนะครับว่าเอาแล้วคุณภาพล่ะ ถ้าผู้ถ้าผู้ผู้บริโภคของอเมริกาเขาเขาดูเรื่องราคาเขาก็ไปซื้อราคา
ใช่ ค่ะ
แต่ถ้าราคาที่ถูกกว่าเขามีกำลังซื้อเขาอาจจะไปดูว่าเอ้ยมาพลิกสินค้าดูปรากฏว่าเอ๊ะในสินค้าเดียวกันเนี่ย ของไทยมีคุณภาพมากกว่าเขาก็ไปต้องไปจ่ายที่แพงกว่าอ่า
อืม แต่ถ้ามาพิจารณากันในณบัดนาวในยุคนี้อะดูเหมือนว่าเขาก็ต้องสนใจเรื่องราคามากกว่าอดีตถูกไหมคะอาจารย์
แน่นอนครับ
เออ
คนอเมริกาเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับเอ่อไม่มีเงินนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้างสรรพสินค้าเนี่ยมีแคมเปญว่าซื้อก่อนผ่อนทีหลังแล้วนะครับ
อืม
ห้างสรรพสินค้าในอเมริกา
ว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่ของเขาซื้อก่อนทีหลังนะ
ใช่ คือคนคนก็ไม่ไม่มีตังค์กันแล้วขนาดนี้นะครับแล้วสินค้าที่เข้าไปในอเมริกาขณะนี้เนี่ยนะครับก็เก็บภาษีทุกประเภท ทุกประเทศด้วยทุกประเภทและทุกประเทศด้วยนะแพงขึ้น
แพงขึ้นหมดเลย
แพงขึ้นเพราะนั้นเงินจึงมีความสำคัญในการตัดสินใจซื้อสินค้าต่างๆทางราคา
กำลังซื้อเขา คือกำลังซื้อมันลดลงโดยอัตโนมัติของที่มันราคาสูงขึ้น
ถูกต้อง ใช่ ในเรื่องของคุณภาพก็กว่าเอ้ยเก็บไว้ก่อนคุณภาพ เก็บไว้ก่อนคุณภาพเอาเรื่องปัจจัยราคาเป็นตัวตั้งก่อนดีกว่า
ค่ะ สินค้าเวียดนามในหลายๆตัวหลายๆแต่หลายชนิดเนี่ยมันก็จะไป replace สินค้าไทยถูกไหมคะ
มันผมอ่ะโอ้โหด็อกเตอร์เหมือนดูเหมือนแบบรู้สคริปต์ผมเลยนะ คือสินค้าเวียดนามกับสินค้าไทยเนี่ยผมไปคำนวณว่าเฮ้ยมันแทนกันได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ กี่เปอร์เซ็นต์คะอาจารย์
เพราะว่า พบว่ามาศูนย์จุดหมายถึงว่าเอ่อถ้าราคาเวียดนาม ถูกลงหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
คนอเมริกาจะหันไปซื้อสินค้าเวียดนาม ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ผมพูดถึงว่าอ้าวแล้วถ้ามันถูกกว่าห้าเปอร์เซ็นต์ล่ะ มันถูกกว่าห้าเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับว่าคนอเมริกาเนี่ยอ่าแปดห้าสี่สิบก็ ไปซื้อของเดียวกันเนี่ยเพิ่มขึ้นสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้สี่เปอร์เซ็นต์คนอเมริกา
จากราคาที่จากราคาลดลงไปห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์นะ
เทียบกับไทยแล้วเนี่ยก็ไปซื้อเพิ่มอีกสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ โอ้ ลดลงห้าเปอร์เซ็นต์
มันทดแทนกันได้เพราะเหมือนที่ผมบอกครับมันเหมือนกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่ส่งเข้าไปขายมันเหมือนกันเลยมันมีตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะเอ่อเสื้อผ้ารองเท้าเอ่อเครื่องจักรอุปกรณ์นะครับเอ่อล้อยางรถยนต์อาหารปลาอ่าอาหารทะเลแช่แข็งเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม ค่ะ อย่างนี้จะ
มันเหมือนกันเลย
เรียนถามอาจารย์ว่าแล้วยังเหลืออะไรให้เป็นช่องว่างให้กับ Product สินค้าจากไทยเราบ้างเนี่ยค่ะที่
ผมมาไป
เวียดนาม replace ไม่ได้ ทดแทนไม่ได้
ผมคิดว่ามีอยู่สักสามตัว
มีอะไรบ้างคะอาจารย์
ข้าว
อ๋อข้าวหอมมะลิไหมคะ
ใช่ ข้าวหอมมะลิของไทยเวียดนามส่งข้าวขาวไปขายแข่งกับไทย
อ๋อ ค่ะ
ในอเมริกา
อ่าฮะ
อันเนี้ย market share ที่ผมวิเคราะห์ออกมาเนี่ยนะครับยังห่างกับ market share ของไทยส่วนแบ่งตลาดของไทยในอเมริกา
อืม
มากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นยังไงก็มาตีไม่ได้ไอ้ตรงข้าวหอมมะลิไทย
ค่ะ
สองผลไม้ไทย ส่วนแบ่งตลาดของเวียดนามต่ำกว่าไทย สักสองเท่าตัว ก็ยังไงก็ราคา
หมายถึง สดเหรอคะอาจารย์ค่ะผลไม้
ผลไม้สด ทั้งผลไม้สดและผลไม้แช่แข็งคุณภาพโดยรวมคุณภาพและรสชาติของไทย
ผลไม้
ดีกว่าผลไม้ของเวียดนาม
โอ้ย
ในสายตาของอเมริกา
เป็นบุญ เป็นบุญของอะไรนะดินของไทยเราดีอากาศเราดี <laughs> นะ
การดูแลรักษาด้วย
ดูแลรักษาด้วยอ๋อ
การดูแลรักษานะครับเกษตรกรไทยทำเรื่องของสินค้าเกษตรเก่งปลูกเก่ง
อ๋อโอเค
อีกอันหนึ่งก็จะเป็น ล้อยางรถยนต์
อ่าฮะ
ล้อยางรถยนต์
อืมเพราะ
ล้อยางรถยนต์เนี่ยคุณภาพของล้อยางรถยนต์ที่ผลิตในเมืองไทยเนี่ยมีคุณภาพและได้มาตรฐานกว่าล้อยางรถยนต์ของเวียดนาม
อืม
เราเคยได้เห็นว่าล้อยางรถยนต์ของเวียดนามเนี่ย ใช้ในประเทศลาวใช้ในเขมรใช้ในประเทศเขมรนะครับผมเคยเห็นแล้วรู้ว่าคุณภาพไม่ดีเท่าไหร่ผมว่าบางส่วนก็มาในประเทศไทยบ้างก็มีนะ
อืมค่ะ
อีกอันก็จะเป็นถุงมือยาง
ถุงมือยาง
ถุงมือยาง
อันนี้เพราะว่าวัตถุดิบเราเยอะหรือยังไงคะถุงมือยาง
วัตถุดิบเราเยอะและกระบวนการในการผลิตเราดีกว่า
อ่า
เวียดนามเขาก็มี สวนยางน้อยกว่าไทยเขาก็ไปปลูกที่เขมรเพราะฉะนั้นคุณภาพของน้ำยาง
อ่าฮะ
ที่จะไปทำถุงมือยางเนี่ยของเรามีคุณภาพที่ดีกว่า
อ่าฮะ
นะครับได้มาตรฐานของสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่
อ๋อ
สามสี่ ตัวที่ผมว่ายังเป็นโอกาส นะครับ
อืม
ในกลุ่มอื่นๆนอกจากนี้เนี่ยส่วนแบ่งตลาดเนี่ย เป็นของเวียดนามเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของไทยก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
เพราะนั้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภาษีที่มันมันเข้าไปเนี่ยไม่ไม่ต่างกันเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีผลต่อการที่จะมาเปลี่ยนให้คนอเมริกามาซื้อสินค้าไทยแน่นอนครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบว่าภาษีเราได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอเนี้ย
ค่ะ
ผมคิดว่าเห็นหน้าเห็นหลังในการแข่งขันระหว่างสินค้าไทยกับสินค้าเวียดนามในอเมริกาแต่นี่มัน
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เสียดายนะทีมไทยแลนด์เราเจรจาได้แค่นี้
ผมคิดว่าผมคิดเอาเองนะผมคิดว่าสหรัฐไม่ดูอะไรมากเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเป็นการตัดเกรดแบบอิงกลุ่มนะครับ
อืมค่ะ
ถูกไหมครับเขมรก็ได้สิบเก้า
อ่ะเธอ
เออด็อกเตอร์คิดว่าด็อกเตอร์คิดว่าก็เอาอะไรมากัดตัดล่ะเขมรยังได้สิบเก้าเลยอ่ะ
เธอ ไม่คิดอะไรเลยเนาะอืม
ใช่เขมรเนี่ยภาพลักษณ์เป็นยังไงล่ะแก๊งคอเซ็นเตอร์ละเมิดสิทธิมนุษยชน
ดู
ละเมิดเรื่องของ เอ็น จี โอ ละเมิดของสิทธิฟอกเงินทุกสิ่งทุกอย่างเลยมีภาพอย่างนั้นเอาแล้วไปเจรจายังไงได้สิบเก้า
โทษทีมงานของทรัมป์ ที่เรียกว่า ไม่ค่อยดูอะไรเลยนะแบบทำแบบง่ายๆหลักคณิตศาสตร์ตัดเกรดแบบ <laughs> วิ่งกลุ่ม
อิงกลุ่ม
จบเลยค่ะอาจารย์
ไม่ได้อิงเกณฑ์
คุยกับอาจารย์สนุกมากเลยเอาเป็นว่าครั้งนี้เป็น episode แรกแล้วกันอาจารย์เพราะว่าคำถาม ไปที่อาจารย์เนี่ย เพิ่งจะตอบได้แค่
ได้ได้
สาม นั่นเองนะอาจารย์แต่ว่าอยากให้อาจารย์สรุปตรงสุดท้ายนี้นิดนึงสองนาทีค่ะอาจารย์อ่ะประเทศไทยเราเนี่ยภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เปรียบเวียดนามก็จริงเวียดนาม ยี่สิบ ค่ะ ในการส่งสินค้าไทยไปอเมริกาเนี่ย
ครับ
เราเสียเปรียบเวียดนามยังไงบ้างคะอาจารย์สรุป
เสียเปรียบเวียดนามเรื่องของต้นทุนในการผลิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นของเดิมอยู่แล้วที่เราเสียเปรียบเวียดนามเพราะฉะนั้นประเทศไทย
ค่ะ
รัฐบาลไทยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมาปรับรวมทั้งผู้ผลิตด้วยต้องมามาดูเรื่องของโครงสร้างต้นทุนการผลิตของเราจะปรับลดโครงสร้างต้นทุนการผลิตเราได้ยังไงที่ไม่ให้มีความแตกต่างกับสินค้าเวียดนามมากนักซึ่งก็เป็นโจทย์ที่ยากเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็แต่ต้องฝากว่าองค์คาพยพทั้งหมดของประเทศไทยต้องมาช่วยกันทำเรื่องนี้นะครับ
อืม
จึงจะแข่งกับสินค้าต่างประเทศได้ไม่เฉพาะเวียดนามนะครับ
ค่ะค่ะ
คุณภาพและมาตรฐานยังมีอยู่ แต่สามารถที่จะปรับลดราคาให้มันมีสมเหตุสมผลเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกและทางรอดของสินค้าไทยที่ขายในต่างประเทศนะครับ
แล้วก็สินค้าไทยสินค้าเวียดนามถูกกว่าสินค้าไทยอยู่หลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเพราะว่าต้นทุนเขาต่ำกว่าเราใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับ
อืม อืม
เรื่องของอีกอันก็คือว่า เวลาเราเปิดให้ต่างชาติเข้ามาตั้งโรงงานในประเทศไทย เราต้องระบุเลยว่าคุณต้องใช้วัตถุดิบในประเทศไทย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณไปใช้วัตถุดิบจากต่างประเทศจากประเทศคุณแล้วเข้ามาอย่างเงี้ยมันไปทำลาย
อืม
เอส เอ็ม อี ไทยมันทำลายภาคเกษตร
ค่ะ
ถ้าบอกว่าอ้าวก็วัตถุดิบในประเทศไทยคุณไม่มีศักยภาพในการผลิต
อืม
วัตถุดิบนี้ไงฉันเลยต้องไปนำเข้ามาจากประเทศฉันเข้ามานี่แหละก็เป็นโจทย์ของรัฐบาลไทยต้องมาผลักดันว่าเฮ้ยถ้างั้นเราก็ต้องสร้าง เอส เอ็ม อี สร้างวัตถุดิบนี้ขึ้นมาเพื่อจะไปตอบโจทย์โรงงานต่างชาติที่มาตั้งในประเทศไทย
ค่ะอาจารย์
แล้วก็บอกพ่วงด้วยว่าเวลาให้สิทธิประโยชน์ของเขาเนี่ยเฮ้ยคุณจะต้องสร้าง
โอ้ไม่
เอส เอ็ม อี ไทยด้วยนะเว้ย
ใช่ใช่ต้อง
ไม่ใช่เฉพาะเอาวัตถุดิบของคุณเข้ามา
ค่ะมันต้องไปกันทั้งขบวนเลยนะคะอาจารย์
ใช่
อาจารย์เดี๋ยวไว้เรียนเชิญอาจารย์ใหม่อีกรอบนะคะ
ครับขอบคุณท่านดอกเตอร์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ